ได้ยินชื่อบ้าน
รู้สึกดีใจนะครับผม เดี๋ยวใหม่มันต้องโชว์นมให้ดู
เจ้าเด็ดเจ้าเด็ด
ถ้างั้นได้ยินเสียงที่น่ารักของคนนมแล้วขอได้ยินเสียงไดโนกรทัศน์หน่อยได้ไหมครับ
ขอบคุณครับ ถ้างั้นแล้วขอครั้งสุดท้ายได้ไหม
ค่ะ
ขอครั้งสุดท้ายได้ไหม พูดพร้อมกันนะ
ได้ครับ
หนึ่งสองสามขอเสียงให้ฮาร์ดดิสของ
ขอเสียงให้
maxnat หน่อย
อ่ะ
เอาใหม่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 ทุกคนทุกคนเงียบน้องตื่นเต้น
ไม่เอา
ครับโอเคครับ
เอาใหม่เดี๋ยวให้สัญญาณ
ครับ
หนึ่งสองสาม
ขอเสียงฮาร์ดดิสก์ของ
ขอเสียงให้ฮาร์ด maxnat หน่อยครับ
นะครั บ เย้
ขอบคุณครับ เย้
สุดยอดจริงๆ
ขอบคุณครับ
คือเรียกว่า ทุกบ้านก็คือรวมใจกันมาให้ใจทั้งสองท่านนี้อยู่แล้วไม่ว่าจะอยู่บ้านไหนถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องเนี่ยบอกแล้วครับจะให้รัก100%ได้ไงต้องรักเกินร้อยอยู่แล้วครับ
เขินไปหมดแล้วเนี่ยตาได้ร้อนผ่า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 เลยนะคะแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยเราจะมีผลงานอะไรที่เราจะให้แฟนคลับได้เห็นกันบ้างคะที่ทำร่วมกัน